ตากแดดขึ้นเขาลงน้ำเข้าป่าแอดเวนเจอร์ขนาดนี้ แต่ไม่กลัวหรอกเพราะฉันมีไอเทมเด็ดจ้า เดี๋ยวมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักว่าตัวนี้มันคืออะไรกันครับใครที่เป็นสายแอดเวนเจอร์จะรู้ดีนะครับว่าสิ่งที่เราไปพบเจอข้างนอกเนี่ยอากาศมันเป็นยังไงบ้างทั้งแดดทั้งฝุ่น คิดดูว่าใบหน้าของเราจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่ตั้งแต่ได้รู้จักเจลลำไยไชเท้าซิต้าก็อยากจะมาป้ายยาให้ทุกคนได้รู้จักก่อนอื่นเรามาดูเนื้อกันก่อนเลย เนื้อเนี่ยจะเป็นเนื้อใสๆนะครับ แล้วก็โอ้โหกลิ่นหอมมาก อันนี้บอกเลยว่าหอมจริงๆ แล้วก็เกลี่ยง่ายมากๆเลยครับทุกคน ซึ่งเจ้าเจลลำไยไชเท้าตัวนี้นะครับจะช่วยในเรื่องของลดเลือนฝ้ากระแดดทั่วหน้านะ ไม่ว่าจะเป็นจุดด่างดำก็แลดูจางลงผิวกระจ่างใสแลดูเรียบเนียนขึ้น ชุ่มชื้น อิ่มน้ำอ่อนโยนใช้ได้ทุกวันนอกจากจะบำรุงผิวหน้าแล้วนะครับยังสามารถบำรุงผิวกายได้ด้วยเนาะหลังจากออกแดดเนี่ยทาได้เลย
และวัน
ในส่วนของราคานะครับเจ้าตัวนี้จะราคาเพียงแค่ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นครับทุกคนมีขนาด สี่สิบ กรัม หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยครับทุกคนเจลลำไยไชเท้าซิต้าดีจริง confirm